เขาบอกคริสต์มาสต้องกินไก่ถึงจะโชคดี เราไม่มีไก่งวง เรากินเป็นไก่ทอด
อันนี้ผงอะไร
อันนี้ผงพริกไทยดำกลิ่นเห็ดทัฟเฟิล
อืม
เนื้อไก่เขานุ่มชุ่มฉ่ำไม่แห้งเลยว่ะ
อร่อย ไก่ป๊อปคอร์นเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ
ไก่ย่างเนื้อนุ่ม
อืม
เมื่อกี้ฉันกินอันนี้อร่อยมากเธอลองกิน
อืม
มันฉ่ำอ่ะ
ไก่คาราโอเกะอร่อยมาก
อ่าฮะฮะแล้วเก่งปีใหม่ที่บ้านทุกคนกินอะไรกันบ้างแฮม
จุ้ยมากอ่ะ อันนี้ไก่ของอะไรเธอ
ของไทสัน นี่ไงซื้อมาเยอะเลย
โว้ว
เขามีหลายแบบเลย นักเก็ตไก่ป๊อป ไก่คาราเกะ buffalo wing ไก่ไม่มีกระดูก แล้วทำโคตรง่าย ฉันเข้าหม้อทอด สิบ นาทีเสร็จ แล้วผงที่โรยของแมคคอมิกเชคเชคกินเห็ดทัฟเฟิลโคตรหอม แล้วจะมีความเผ็ดร้อนของพริกไทยนิด
สองอย่างนี้กินคู่กันโคตรอร่อย
ๆ เหมือนเกิดมาคู่กันอะ
เหมือนเรา
ไก่ไทสันอร่อยสาดเหมือนศาสตราจารย์มาทอดไก่ให้กินอะคือมันต้อง